สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพากันมาลอยกระทงที่อำเภออากาศอำนวย ในตัวอำเภอนะคะ ก็จัดงานประเพณี ลอยกระทง ริมฝั่ง ลำน้ำยามนะคะอันนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะ โย้ยหิมยามนะคะ เดินไปด้านหน้าก็จะเป็นเวทีประกวดนะคะ นางนพมาศนะคะ ผู้คนกำลังเริ่ม ทยอยกันมาลอยกระทง แล้วก็ พากันเดิน ช้อปปิ้งนะคะชมจุดต่างๆของ โย้ยหิมยามกันนะคะ อันนี้เป็นริม ลำน้ำยามฝั่งนั้นก็จะลอยมา กันเป็นจำนวนมากตอนนี้กำลังรอลอยกระทงอยู่นะคะ กำลังรอที่จะลอยกระทงอยู่แต่ว่าท่าที่จะลงไปลอยนะคะผู้คนยังเยอะอยู่นะคะก็รออีกสักครู่อีกสักหน่อยนะคะถึงจะ ไปลอยกระทงกันนะสามคนพ่อลูกนะคะ ก็พา ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะออกจาก หมู่บ้านนะคะระยะทางก็ สิบสี่กิโลนะคะมาถึงตัวอำเภอนะคะ เพื่อมาลอยจุดที่บริเวณน้ำไหลนะคะ อันนี้คือ ลำน้ำยามนะ ลำน้ำประจำอำเภออากาศอำนวยนะคะเป็นสถานที่ตรงที่แข่ง เรือนะคะไหลเรือไฟนะที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เป็นจุดที่จัดงานประจำอำเภอ ผู้คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ถ้าลงผู้คนยังแน่นอยู่เลยนะคะ ก็เลย ยืนรอไปก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆแต่ละพื้นที่ก็จะ ทยอยนะ ลอยกระทงกันเสร็จเรียบร้อยบ้างเป็นบางพื้นที่นะคะ วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงสวยงามมากๆ
แม่เราไปแล้วแม่เราไปพ่อ รออยู่ตรงนี้
คืออะไรคะ
แข่ง ปั้นนะ ไม่เห็นเลย ไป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 
อันนี้พา
ชวนลูกแม่พาไป
ไปพาไปซื้อต่อ
บนนะนะที่น้ำแข็งข้อมูลไปหลอดไปหลอดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่พาไปซื้อลูก อันนี้ถนนคนเดินนะคะ